อากาศจะเข้าค่ะ
อากาศ เข้าค่ะทีนี้คนที่เขาทำการ ทำการออกแบบการทดลองเขารอบคอบดีมากนะคะเขารอบคอบดีมากเขาทำการ ใส่อีกชั้นหนึ่งนะใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะ เอ่อก็ได้เลยนะคะอ่ะนวรัตน์มาลูกเข้ามาค่ะดีสาวประชาพงศ์ปณิดามาแล้วนะจุฑามาศเป็นไงบ้าง มีใครติดต่อจุฑามาศให้ครูหน่อยค่ะ ต้าไหวไหมคะ
เข้าได้นะคะเข้าได้
อ่าเยี่ยมมากต้าต้าเปิดหน้าจอได้ไหมคะวันนี้ ต้าเปิดหน้าจอไม่ได้ใช่ไหมลูก อ่าต้าเปิดหน้าจอไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ นะคะเปิดหน้าจอไม่ได้ไม่เป็นไรคุณครูจะเชิญอาจารย์ ที่นิเทศคุณครูอีกรอบหนึ่งค่ะลูกอ่า โอเคค่ะ อ๋อแล้วก็ คุณครูจะ เชิญผู้นิเทศคุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ มา เข้ามาแล้วก็ดูไปเลยนะรอบต่อต่อไปนะคะคุณครูจะเริ่มเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วของเรานะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราใส่ในหลอดที่สามเรารู้แล้วค่ะลูกว่าป้องกันไม่ให้แก๊สออกซิเจนเป็นไงคะลูก กลับเข้าไปละลายอยู่ในน้ำซึ่งเป็นคำตอบที่นักเรียนช่วยกันตอบได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ถูกด้วยนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปคำถามที่สามเลยนะคะใครรู้ช่วยตอบเลยค่ะตะปูเหล็กในแต่ละหลอดสัมผัสกับสารใดบ้างคะลูก ดูเราต้องไล่ไปทีละอะไรคะ ทีละหลอดใช่ไหมคะถ้าเจอคำถามที่สามคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อ่านคำถามนักเรียนเห็นที่ครูแชร์หน้าจอใช่ไหมลูก
เห็นครับเห็นครับ
ค่ะ
ค่ะอ่ะข้อที่สามค่ะลูกตะปูเหล็กในแต่ละหลอดสัมผัสกับอะไรบ้าง หลอดที่หนึ่งค่ะไปก่อนเลยมีอะไรบ้างคะสัมผัสอะไรบ้าง
น้
น้ำค่ะเนื้อเรียนมาแล้วคุณครูบอกที่เห็นโล่งๆมันไม่โล่งใช่ไหมคะมีอะไรคะ
ำอากาศ
อะ
อากาศใน
อากาศ
อากาศ
อากาศมีอะไรคะ มีแก๊สใช่ปะ
ออกซิเจน
ออกซิเจน
อ๋อมีออกซิเจนตอนนี้เราเร่งเรามุ่งไปที่ออกซิเจนแต่ไม่รู้ทำไมเนาะเออเราเล่มุ่งไปที่ออกซิเจนค่ะทีนี้ไปที่หลอดที่สองค่ะ หลอดที่สองมีอะไรคะ มีอากาศไหม
อืมไม่ ไม่
อ่าดูเหมือนจะไม่มีอ่าหลอดที่สองดูเหมือนจะไม่มีนะคะปิดจุกอย่างดีด้วยเข้าไม่ได้แน่นอนอ่ะคุณครูบอกแล้วว่าเราไม่ได้ซีลปิดอย่างดีค่ะลูกใช่ไหมคะ อ๋ออาจจะมีการเล็ดลอดเข้าไปแต่ที่แน่ๆเราไม่ได้ไล่อากาศถึงเราจะปิดจุกแต่ก็ต้องมีพื้นที่เห็นไหมลูกเราไม่ได้ใส่น้ำใช่ไหมคะมือมีพื้นที่ว่างตรงเนี้ยพื้นที่ว่างตรงเนี้ยไม่ได้ว่างนะ ถูกไหม
เต็มไป
เต็มไปด้วยอากาศค่ะอ่าเยี่ยมมากเต็มไปด้วยอากาศค่ะแสดงว่าบริเวณรอบๆก็ต้องมีออกซิเจนแน่นอนถูกหรือไม่
ถูก
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาดักไว้คืออะไรคะเขาใส่อะไรนะ มีสำลี ใส่อะไรคือ
จุก
แคลเซียมคลอไรด์ใช่ไหมคะก็คือ อ๋อเอาเกลือมาดูดอะไรคะที่ไอซ์บอกอะ ดูดอะไรในอากาศอะ
ความชื้น
อ๋อดูดความชื้นถูกต้องเกลือมันดูดความชื้นในอากาศค่ะมันไม่ได้ดูดออกซิเจน เพราะฉะนั้นหลอดที่สองจะไม่มี ความชื้นนะคะต่อไปหลอดที่สามค่ะ คราวนี้หลอดที่สามต่างจากหลอดหลอดแรกตรงที่ว่าน้ำก็ต้องต้ม รู้ไปแล้วว่าต้มเพื่อไล่อะไรคะ ไล่ ออกซิเจนใช่ไหมคะก็สังเกตเวลานักเรียนต้มน้ำมันมีฟองออกมาฟองนั้นน่ะมันมาจากไหน เราเป็นนักวิทยาศาสตร์
ไอไอน้ำเหรอ
เราเรียนมาแล้วมันคืออากาศที่อยู่ในน้ำค่ะไล่เอาอากาศที่อยู่ในน้ำออกไป ไล่ออกไปเพราะฉะนั้นน้ำต้ม ก็จะควบคุม น้ำที่ไม่มีอากาศถ้าถ้าเราทำแบบนี้ เสร็จแล้วน่ะเทเลยคะเทน้ำมันพืชลงไปปิดตรงข้างหน้าเหมือนเป็นฟิล์มปิดไม่ให้อากาศกลับเข้าไปในน้ำได้ โอเคนะคะเสร็จแล้วแล้วปิดจุกทับอีกทีหนึ่งสรุปก็คือหลอดที่หนึ่งมีทั้งออกซิเจนและ ความชื้นหรือน้ำหลอดที่สองไม่มีความชื้นแต่มีออกซิเจนหลอดที่สาม มี มีความชื้นค่ะคือน้ำแต่ไม่มีออกซิเจน โอเคไหมคะหลอดที่หนึ่งมีทุกอย่างหลอดที่สองขาด ขาดน้ำหลอดที่สามขาดออกซิเจนเห็นไหมคะเป็นการออกแบบการทดลองที่กระชับมากๆเลยนะคะ
นักเรียนจะเห็นว่าหลอดทดลองที่หนึ่ง ตะปูเหล็กสัมผัสกับน้ำและอากาศ
อ่าเหมือนที่เราพูดไปแล้วหลอดที่สองผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ
เพราะเราไม่มีจุกยาง หลอดทดลองที่สองมีน้ำไหมคะ
อือหือ
ไม่มีน้ำดังนั้นตะปูเหล็กสัมผัสกับอากาศ
ไม่มีน้ำแถมยังเอาเกลือไปดูดความชื้นออกไปอีก ค่ะ
ส่วนหลอดทดลองที่สาม ตะปูเหล็กสัมผัสกับน้ำเพียงอย่างเดียว
โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ
เนื่องจากเราต้มน้ำเพื่อไล่แก๊สออกซิเจนออกไปแล้วแล้วก็เติมน้ำมันพืชเป็นชั้นบางๆไว้เหนือผิวน้ำและปิดจุกยาง
ค่ะ ค่ะ จ้ะ โอเค
คำถามข้อที่สี่ค่ะ
มีคำถามหมด
ตะปูเหล็กในหลอดทดลองใดบ้างมีการเปลี่ยนแปลง
คำถามทุกคำถามนะคะสังเกตนักเรียนมันจะนำเราไปสู่การสรุปการทดลองนะคะ
และเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ถ้านักเรียนตอบได้ ช่วยกันตอบนะตะปูเหล็กในหลอดใดมีการเปลี่ยนแปลงคำตอบง่ายๆมากคืออะไรคะลูก หลอดที่เท่าไหร่คะ
ที่หนึ่งครับ
อ่าหลอด
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเปลี่ยนแปลงยังไงคะลูก
มีสนิมขึ้นนะน้ำเปลี่ยนสีครับ
เออมีสีค่ะถูกต้องค่ะสี ถ้าใครสามารถตอบว่าสีอะไรได้ก็จะดีมากค่ะ
ทั้งสามหลอด จะเห็นได้ว่าหลอดทดลองหลอดที่หนึ่ง
ในที่นี้เขาใช้คำว่าสีน้ำตาลแดง
ตะปูในหลอด มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ตาลแดง
สีผมตัวว่าสีตะหมู
สีตับหมู
ที่ตะปูเหล็ก
โอเคครับมันเป็นภาษาของบ้านเราเนอะลูก
คำถามข้อต่อไปค่ะนักเรียนทราบไหม
สีตับหมู เออ
ว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดสนิมเหล็กมีอะไรบ้าง
มันคือสีน้ำตาลแดงค่ะ อ่าต่อไปตอบได้แน่นอน
และทราบได้อย่างไร
อะไรที่ทำให้เกิดสนิมเหล็กคะ เด็กๆต้องมุ่งไปที่หลอดที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ หลอดไหนเกิด
สามครับ
หลอดที่หนึ่งหรือสองหรือสามคะ เกิดสนิม ที่ตอบได้อยู่
ที่หนึ่งครับที่หนึ่งและสาม
อ่า หลอดที่หนึ่งหลอดที่สองเกิดไหม
ไม่
ไม่เกิดเพราะฉะนั้นหลอดที่สามก็ไม่เกิดใช่ไหมคะ
ที่หนึ่ง
หลอดที่หนึ่งเกิดค่ะ หลอดที่หนึ่งมีอะไรบ้างทีนี้ ตะปูสัมผัสอะไรบ้างคะ
น้ำ
น้ำค่ะ
น้ำกับอะไรคะ
อากาศครับ
อ่าออกซิเจนเพื่อนๆบางคนจับประเด็นได้แล้วว่าในอากาศออกซิเจนนะคะ
ออกซิเจนค่ะ
ก็คือน้ำกับออกซิเจน ไปดูว่าเราตอบถูกไหม เช็คคำตอบ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดสนิมก็คือน้ำและแก๊สออกซิเจนค่ะ
อือฮึ
เนื่องจากหลอดทดลองหลอดที่หนึ่ง เราเห็นว่ามันมีเหล็กเกิดขึ้นเพียงหลอดเดียว
อือฮึ
เพราะว่าตะปูในหลอดทดลองหลอดนี้สัมผัสกับทั้งน้ำและแก๊สออกซิเจน หลอดทดลองที่สองตะปูสัมผัสกับแก๊สออกซิเจนค่ะที่ทดลอง
อย่างเดียวนะคะ
แต่ไม่มีน้ำเลยนะคะ ส่วนหลอดทดลองหลอดที่สามตะปูในหลอดนี้สัมผัสกับน้ำแช่อยู่ในน้ำแต่ ต้มน้ำให้แยกออกซิเจนออกไปอยู่แล้ว ทำให้สรุปได้ว่า
ชัดเจนค่ะอาจารย์เขาให้ข้อมูลชัดเจนมาก
สรุปได้ว่าเหล็กจะเกิดสนิมได้ เมื่อสัมผัสกับน้ำและ แก๊สออกซิเจน ความชื้น และเหล็กก็ ปฏิกิริยานี้เรียกว่าการ
เสียงกระตุกอีกแล้วครับ
เขียนแทนได้ด้วยสมการข้อความดังนี้
ชื่อบอกไปแล้วนะคะ ปฏิกิริยาการเกิดนะคะ สนิมเหล็ก ดูสมการข้อความนะคะ หนึ่งสมการข้อความที่เราเห็น เขียนได้ง่ายๆใช่ไหมลูก อันแรกสุดฝั่งซ้ายมือเป็นอะไรคะ
ครับ
ญาติค่ะ เทคนิคของคุณไปอีกแล้วค่ะ
เหล็กครับ
อ่า อันแรกคืออะไรคะลูก
เหล็กโครงสร้างอาคาร
เหล็ก
กลับไป
เหล็กที่เป็นของเหลว
ปฏิกิริยาเคมีของเราเขียนได้ว่าคือต้องมีเหล็กก่อนใช่ไหมคะเหล็กต้องบวกกับอะไรคะลูก
เขียนแทนได้ด้วยสมการข้อ
มีเหล็กต้องมีอะไรอีกคะ มีเหล็กก็ต้อง
แก๊สออกซิ
แก๊สออกซิเจนครับ
อ่ามีแก๊สออกซิเจนต่อไปเลยไม่ต้องสนใจสไลด์ครูค่ะ
แก๊สออก
เพราะสไลด์ครูมันอยู่ที่ความสามารถในการใช้งานของครูแล้วตอนนี้
แก๊สออกซิเจน แช่อยู่ในน้ำ
นะ
แต่ไม่มีแก๊ส
อ่ามีออกซิเจนแล้วก็มีอะไรคะ
จะเกิดสนิมได้
มี
น้ำค่ะ
น้ำถูกต้องเก่งมากช่วยชีวิตครูค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าการเกิดสนิมเหล็ก
เสร็จแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ในปฏิกิริยานี้คืออะไรคะลูก
เขียนแทนได้ด้วยสมการข้อความดังนี้
ใช้คำว่าอะไรเลย
เหล็กเป็นสนิมครับ
เออสนิมถูกต้องเก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะอ่าทีนี้จะไปสรุป
การแบบนี้
การผุกร่อนมาแล้วมีกรดไหมมีคนตอบว่ากรด
เกิด ถ้าเรานำตะปูเหล็ก
อ่าเพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วนะคะตอนแรกมีคนบอกว่ามีกรด
กิ๊กครับกิ๊ก
ไม่จำเป็นต้องเป็นกรดก็กัดกร่อนได้
เพราะ ช่วยเด็ก
นะคะ ทีนี้ลองตอบคำถามถ้าเราตะปูเหล็กไปวางไว้นานๆจะเกิดสนิมไหมคะ
ก็จะเกิดครับ
แน่นอนค่ะร้านขายอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเก็บพิมพ์เลยนะคะถ้ามีตะปูขึ้นสนิมขายไม่ได้นะคะ
จากประสบการณ์ของนักเรียนนักเรียนพอจะตอบคำถามนี้ได้นะคะ ถ้าเรานำตะปูเหล็กมาวางไว้เป็น
ว่าในอากาศนี
เพราะทำปฏิกิริยากับ่แก๊สออกซิเจนและความชื้นใน
แก๊สออกซิเจน
เอาแล้วถ้าครูนำตะปูเหล็กไปวางไว้ในบริเวณที่ไม่มีแก๊สออกซิเจนจะเกิดขึ้นนะคะ
ออกซิเจน อ้าวตอบแล้วค่ะรีบตอบเลย
เพราะ เออลองช่วยกันคิดนะ
มีแต่ตะปูค่ะไม่มีออกซิเจนจะเกิดสนิมไหมลูก
ด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่หยุดเวลานะ ห้าสี่เกิดหรือไม่เกิดคะถ้าไม่มีแก๊สออกซิเจน
เกิดครับ เกิด
บางคนบอกเกิดบางคนบอกไม่เกิด
เกิดสนิม เพราะไม่มีออกซิเจน
คำตอบก็คือ
เกิดขึ้นไม่ได้
ไม่เกิดสินะไม่เกิด
เกิดขึ้นไม่ได้
แล้ว
เกิดขึ้นไม่ได้ครับ
สิ
ถ้าเป็นเหล็กในโครงสร้าง
เกิดขึ้นไม่ได้
ถ้าเกิดแสดงว่าออกซิเจนแอบเข้าไปละ
ตามนะคะ ถ้าเหล็กในโครงสร้างอาคารมาสัมผัสกับน้ำสัมผัสกับอากาศจนกระทั่งมีสนิมเกิด
แอบเข้าไปได้ อืม
มันจะส่งผลต่ออาคารอย่างไร
อืมทีนี้เราไปดูอาคารนะคะ
ตอบกันได้ไหมคะ
หรือดูหลังคาบ้านเราก็ได้นะ ถ้ามันมีสนิมเกิดขึ้นนักนักเรียนมันจะมีผลเสียไหมคะ
มีค่ะ
เป็นไงลูก หลังคาสังกะสี
เหล็กในโครงสร้าง เกิด
อันนี้สูงมาก
ผุพังค่ะ
เหล็กผุกร่อน
ผุพังถูกต้องค่ะอาคารรถไฟเนี่ย
ส่งผลถึงความแข็งแรงของโครงสร้างของอาคารค่ะ
ถ้ามีสนิมเรา เวลาลมพายุมาอย่างเงี้ย
ความแข็งแรงของโครงสร้างอาคารจะลดลง
หนูสบายใจไหมถ้าจะไปอยู่ในนั้น
ถ้าอย่างนั้นเราจะป้องกันการเกิดสนิมเหล็กได้อย่างไรคะ
นี่ อันนี้คืออะไรคะทราบไหม
ทำอย่าง
เดา
สัมผัสกับน้ำและออกซิเจนได้
เป็นซากของอะไรสักอย่างใช่ไหมสะพานนะ
การทาสีบนผิวของวัสดุ และการเคลือบผิววัสดุด้วยน้ำมัน
กล้าใช้ไหม นะ
จะช่วยป้องกันไม่ให้เหล็กสัมผัสกับน้ำและออกซิเจนได้
อันนี้เป็นการป้องกันการเกิดสนิมให้กับ อุปกรณ์ที่เป็นเหล็กค่ะ
วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันคะ
ค่ะ คุณครูไปไวมากเลยขออนุญาตกลับไปที่
เราได้เรียนรู้ว่าจะไม่ให้เหล็กสัมผัสกับน้ำและออกซิเจนได้
การป้องกันการเกิดสนิมเด็กๆตอบคำถามครูเลยค่ะ
การทาสีบนผิวของวัสดุ
เขาทำอะไรคะเนี่ย
ทาสีใส่เหล็กค่ะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อว่า
การการ
เวเวลาเหล็กมันเป็นสนิมมันจะได้ เอ่ม
อืมเอาให้สุดลูกมาช่วยเพื่อนหน่อย
ป้องกันการเกิดสนิม
โอ้จัดจัดไปจุฑามาศป้องกันการเกิดสนิมจบข่าว
ทาสี
กิ๊กครูถามก่อน ครูครูจับประเด็นได้ว่ากิ๊กบอกว่าทาถ้ามันเกิดสนิมแสดงว่าก่อนหน้านั้นเราไม่ได้ทาใช่ไหมลูก มันมีหลายหลายวิธีการใช่ไหมคะเวลาเราซื้ออุปกรณ์หรืออะไรมาบางครั้ง อ่าตอนแรกมันเคลือบสนิมอยู่ใช่ไหมลูกพอมันเคลือบอยู่มันจะอยู่ได้สักระยะใช่ไหมคะ พอมันเริ่มเป็นสนิมครูเข้าใจว่าอย่างนี้ใช่ไหมกิ๊ก ใช่ไหมชลดา เสร็จแล้วชลดาก็จะแก้ปัญหาถ้ามันเกิดสนิมชลดาจะทำอะไรกับโครงสร้างนั้นลูก
ทาสีทับ
ทาสีทับโอเคในกรณีนั้นคือมันเริ่มมีสนิมเราก็ทาสีทับคิดว่ามันจะช่วยได้ไหมคะ เพื่อนๆช่วยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ครับ
ได้ไหมขอขอชัดๆนิดนึงค่ะได้หรือไม่ได้คะ หรือว่าได้บ้างไม่ได้บ้าง
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ไม่ครับ
บางคนบอกไม่ไม่นะคะ คำตอบน่าจะบอกอยู่ว่ามันอาจจะช่วยชะลอ ตัวที่มันเป็นไปแล้วมันก็เป็นใช่ไหม ถูกปะเออถ้ามันอาจจะมีสนิมอยู่แล้วมันก็จะเป็นนะคะถ้ามีอากาศเล็ดลอดเข้าไปในรูพรุนของสีก็อาจจะมีสนิมบ้างแต่
ค่ะ
น่าจะดีกว่าอะไรคะ ดีกว่าที่ตัวที่ปะทะกับอากาศสัมผัสอากาศหรือความชื้นแบบตรงๆใช่ไหมลูกอ่าการทาสีก็เป็นหนึ่งอย่างค่ะที่ช่วยชะลอถ้าเราทำได้เร็วเราก็ควรจะทำโอเคไหมคะอ่ะต่อไปค่ะลูก
สดุ และการเคลือบผิววัสดุด้วยน้ำมัน
เนี่ยเคลือบด้วยน้ำมันนี่
จะช่วยป้องกันไม่ให้เหล็กสัมผัสกับน้ำและออกซิเจนได้ค่ะ
ค่ะ เพื่อลดการสัมผัสกับน้ำนะคะแล้วก็ออกซิเจนนะคะ
วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันคะ เราได้เรียนรู้ว่าเมื่อเหล็ก น้ำและ ปฏิกิริยานี้เรียกว่าการเป็นสนิมเหล็กค่ะ
ได้สองอย่างใช่ไหมลูกวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องปฏิกิริยาการเกิดสนิมเหล็กภาษาอังกฤษก็คือ rusting นะ rusting rust แปลว่าสนิม โดยมี ลักษณะของมันก็คืออะไรคะ อ่ามีน้ำ มีเหล็กมีเหล็กก่อนอันดับแรกมีเหล็กเหล็กโดนน้ำแล้วก็ไปเจอกับออกซิเจนใช่ไหมคะถึงจะได้ผลิตภัณฑ์ออกเป็น
น้ำ
สนิม สนิมมีลักษณะสีน้ำตาล แดงสรุปแล้วนะเนี่ย
ผลของการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เหล็กผุกร่อน ซึ่งมันสามารถป้องกันการเกิดสนิมเหล็กได้
ค่ะ
แต่ทาง คนของวัสดุ การเคลือบ
เวลาเทพปิดไมค์ก็ได้ลูก
เพื่อไม่ให้เหล็กสัมผัสกับน้ำและออกซิเจน
ลมแรงดีจัง ค่ะ
เห็นไหมคะวิทยาศาสตร์ไม่ยากอย่างที่หลายคนคิด
สวยไหมคะ
ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยซ้ำไป
อ่า ครูอยากได้ background แบบนี้ จะมาทำกลัวนักเรียนตาลายไปก่อน
นอกจากปฏิกิริยาเคมีที่เราเรียนรู้กันแล้ว ยังมีปฏิกิริยาเคมีอื่นๆอีกหรือเปล่า
ค่ะ
และปฏิกิริยาเคมีมีผล
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกัน
ต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างไรบ้าง
จบแล้วนะคะขออนุญาตข้ามนะคะเมื่อกี้คำถามพวกนี้คุณครูเตรียมไว้แต่ว่าเด็กๆตอบให้คุณครูแล้วนะคะคุณครูก็จะข้ามไปนะคะอ่า
เราจะเรียนรู้
อันนี้ข้ามไปเลยค่ะ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามไปแล้วทำไมถึงใส่โซเดียมคลอไรด์ลงไปอันนี้ผ่านนะคะ ใส่น้ำมันทำไมตะปูเหล็กสัมผัสอากาศจะเป็นอะไรอันนี้นะคะ มันเป็นคำถามระหว่าง ที่ดูสไลด์ดูวิดีโอไปด้วยนะคะสรุปเลยนะคะเด็กจะเกิดสนิมได้เมื่อมันสัมผัสกับอะไรโลก รับหรือยัง
แก๊สน้ำครับแก๊สออกซิเจนน้ำ
อ่า น้ำออกซิเจนถูกต้องขอบคุณครับวราเทพนะคะต่อไปฮะพร้อมสำหรับการ สอบหรือยังคะทุกคนเปิด Quizizz ขึ้นมาค่ะ คุณครูจะขออนุญาตไปเปิดของครูเหมือนกันนะคะ อ่า Quizizz เพิ่งใช้มาได้ประมาณสอง มสามนี่ใช้ เคยใช้กับครูอยู่เนาะ สองครั้งหรือครั้งเดียวนี่แหละจำไม่ได้นะคะแล้วนักเรียนก็เล่นไปหลายรอบนะคะอ่ะทีนี้คุณครูจะแชร์ Quizizz ของครูนะคะ อ่าใช้เวลานิดเดียวนะคะเพราะว่ามันจับเวลานะคะ ให้สัญญาณคุณครูทีว่าหนูเข้าได้แล้วค่ะลูก มีใครเข้า Quizizz ได้แล้วบ้างคะ
เข้าเข้าตรงไหนครับ
อ่าเดี๋ยวจะแชร์หน้าจอนะวราเทพนะคะ วันที่ทำวราเทพมาไหม ที่เราเรียนเปิดเรียนไปสัปดาห์นึงอ่าตัวนี้นะคะ เราเคยทำตั้งแต่อ่าตอนที่อยู่ในห้องเรียนเนาะอ่าตัวนี้คุณครูให้ทำในห้องเรียน แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองกันแบบ นี้เลยค่ะลูก อ่า เด็กๆเห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ใช่ไหมคะ เป็นหน้าจอสีม่วงค่ะมีสีม่วงสีขาวโอเคเห็นแล้วใช่ไหมลูกอ่าทีนี้นะคะจะเป็นอ่า
ครับ
ค่ะพอ หนูใช้ซูมมันก็เลยต้องสองรอบนะคะ
อืม
ค่ะต้องสองรอบค่ะอ่าอาจารย์ก็อยู่ในห้องนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่า เด็กๆได้ยินครูนะลูกมีใครสามารถเข้า Quizizz ได้แล้วบ้าง มีไหมคะ ถ้าไม่มี
ค่ะขอรหัสค่ะ
อ้าวขอรหัสเลยโอเคโอ้รวดเร็วมากนะคะน้องกิ๊กค่ะ รวดเร็วมากกิ๊กอ่ารอแป๊บหนึ่งกิ๊กนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแชร์หน้าจอให้เลย ห้าข้อเท่านั้นนะคะ ใช้เวลาแบบ ที่ประหยัดที่สุดนะประหยัดที่สุดหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เราเริ่มประมาณสิบโมงตอนนี้เหลือประมาณอ่าเจ็ดชั่วโมงเอ้ยเจ็ดนาทีโทษทีเจ็ดนาทีน่าจะเพียงพอสำหรับการ การทำควิสตัวนี้นะคะ อ่า ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าห้องเรียนครูเลยค่ะ ขอสักอย่างน้อยห้าคนเนาะ นะเดี๋ยวคุณครูจะลองดูว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าทำตอนนี้ได้ก็จะขอบคุณมากนะคะ อ่ารหัสห้องเรียนค่ะรหัสควิสค่ะโทษทีเจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ดหกค่ะ เอามาแล้วหนึ่งค่ะ โอ้ห้ามถามว่าเฮาคือไผ่นี่คุณครูอยากถามอะค่ะ เอ่อช่วยตอบให้หน่อยได้ไหมคะขอเป็น เอ่อ ขอเป็นชื่อเราชื่อเล่นก็ยังดีค่ะที่คุณครูรู้ว่าหนูคือใครนะคะเดี๋ยวคนที่เข้าไม่ได้คุณครูส่งลิงก์ให้ทางแชทแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ส่งไปทางแชทแล้วกดลิงก์นั้นเข้ามาได้เลยครับ ค่ะ
ผมยังเข้าไม่ได้นะครับ
หนูยังเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
รหัส ต้องต้องใส่ชื่อก่อนนะใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
Enter your name
Enter your name อย่าไปเอาเจ็ดสองห้านะใส่ชื่อเล่นเราไปเลยค่ะง่ายดีเอาชื่อเล่นค่ะครูรู้จักอยู่อ่าทีนี้เด็กๆก็รหัสห้องเรียนค่ะมาแล้วเจ็ดคนแล้วค่ะถ้าเจ็ดคนปุ๊บคุณครูจะเซฟเวลาแล้วนะคะเราจะเริ่มกันได้หรือยังแปดอ่าเนตมาเนตมาค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะระหว่างนี้คุณครูจะซ่อมอุปกรณ์ครูไปด้วยนะคะค่ะ
ครับ
หนูชื่อว่า อั่น ห้ามถามเด้อครูขา
อะไรนะคะ
หนูชื่อว่าห้าม ห้ามถามนะครูขา
หนูชื่อว่าห้ามถามไม่รู้แหละในรายชื่อนักเรียนคุณครูไม่มีชื่อหนูห้ามอะไรนะห้ามถามเนี่ยคุณครูจะไปให้คะแนนใครได้ล่ะอ่าเพราะเสร็จจากตรงนี้คุณครูก็จะโหลดเอาตารางคะแนนมานะเอออ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เก้าคนขออนุญาตอยู่ในห้องซูมมีสิบเอ็ดอาจจะเป็นครูแล้วก็คุณอาจารย์ใช่ไหมคะลูกอ่าขออย่างนี้เลยก็แล้วกันค่ะอ่าถูกต้องมีนักเรียนเก้าคนนักเรียนเข้ามาครบแล้วค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูจะขอเริ่มเลยก็แล้วกันนะคะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาค่ะมาแล้วก็ปรุงซับโอเคขออนุญาตเลยเนาะคุณครูจะเริ่มเลยนะคะเชิญค่ะห้าข้อเท่านั้นนะคะนักเรียนทำไวที่สุดแล้วก็ต้องถูกด้วยถึงจะคะแนนถึงจะมาเชิญค่ะนักเรียนเห็นคำถามแล้วเนาะครูรอคำตอบอยู่ค่ะยังไม่มีใครทำสักคนต้ามาแล้วค่ะผิดด้วยค่ะห้ามถามว่าเขาคือไผ่ถูกค่ะเนทมาค่ะคูณซับโดนแซงครับนวรัตน์มาแรงค่ะนวรัตน์ตอบให้เร็วกว่านี้ลูกถ้าหนูตอบเร็วกว่านี้หนูจะแซงเพื่อนได้แต่ต้องถูกนะคะเปอร์เซ็นต์ที่ถูกตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบห้าแสดงว่าเข้าใจครึ่งเดียวเองเข้าใจครึ่งเดียวเองค่ะค่ะมาแล้วอ้าวเนทมาแซงเนทยังไม่มีใครฆ่าเนทได้เลย
แพนด้าครับแพนด้า เวลา อื ม
<laughs> พันเจ็ดช้าไปเนทอ่ากิ๊กตอบผิดน่ะไปข้อหนึ่งมีห้าข้อเองนะคะเหลืออีกสองข้อสำหรับสกุลรัตน์สองพันห้าใครจะแซงสกุลรัตน์เชิญเลยค่ะครูอนุญาตเนทตอบผิดครับนวรัตน์ข้อที่สามสี่ด่วนลูกนวรัตน์แซงขึ้นมาอยู่ที่สองแล้วนะคะอ่าโอเคโอเคค่ะต้าต้าอย่าหลับวันนี้ต้าอย่าหลับ
อืม
ขึ้นมาแล้วค่ะ ยอดเยี่ยมจะหมดแล้ว เหลือเหลือพลังชีวิตอยู่แค่หนึ่งข้อค่ะนวรัตน์ค่ะ ห้ามพลาดค่ะต้าเหลือข้อเดียวค่ะลูก ตอนนี้ผู้นำของเราคือสกุลรัตน์จ้ะ อ่าเปอร์เซ็นต์ความถูกอยู่ที่ประมาณ
อ๋อน้ำไปแช่แล้วครับ
ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังห้าสิบเก้าเพิ่มขึ้นมาอีกได้ไหมคะสักหกสิบเออหกสิบแล้วห้ามตอบผิดอีกเด็ดขาด อ่าพูนทรัพย์นะคะพูนทรัพย์อืม สกุลรัตน์ตอบถูกทุกข้อได้ สี่พัน ใครจะแซงสกุลรัตน์เชิญค่ะ แต่ไม่น่าจะมี ไอ้สกุลรัตน์ทำได้ดีมากเลยค่ะวันนี้สุดยอดพูนทรัพย์ สามพันเก้า ถูกสี่ข้อในห้าข้อ อ่าตาหมดพลังไปแล้วเหรอคะลูกวันนี้อ่าโอเค โอเคดีมากค่ะเสร็จแล้ว เหลือใครอีกคะช่วยทำให้เสร็จอย่างรวดเร็วค่ะคุณครูจะปิดการเรียนการสอนในวันนี้แล้วนะคะ เหลือใครอีก เดี๋ยวคุณครูจะปิดการเรียนการสอนแล้วนะคะ เหลือปาล์มปาล์มจัดการข้อสุดท้ายของปาล์มให้เรียบร้อยลูกโอเคครับ เสร็จแล้วค่ะ อ่าตอบครบทุกคนค่ะลูก อ่า เฉลยค่ะ นักเรียนรู้เฉลยกันหมดแล้วคนที่ได้ที่หนึ่งค่ะคุณซับเอ้ยสกุลรัตน์คนที่สองนะคะคุณซับแล้วก็ที่สามคือต้า โอเคค่ะเรียบร้อยคุณครูก็จะ ทำการดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลด quiz คำคำตอบนะ โอเคจะอีเมลให้คุณพ่อคุณแม่ไหมคะ คงไม่ใช่ไหมคะ เอ่อเดี๋ยวคุณครูจะโหลดตัวนี้ลงไปนะคะตารางนะคะ จะได้ตารางคะแนนเดี๋ยวคุณครูจะเก็บไว้ทีหลังเนาะเดี๋ยวคุณครูจะไปโหลดทีหลังอ่ะทีนี้วันนี้ก็ จบแล้วนะคะส่วนใหญ่นะคะนักเรียนตอบคำถามที่คุณครูถามมาห้าข้อมีใครได้เต็มบ้าง ทำไมไม่บอกว่าหนูค่ะสกุลรัตน์อ่าสกุลรัตน์ได้เต็มนะคะดีมากค่ะอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วปรบมือยังไงคะ reaction ปรบมือ กด reaction นะคะเวลาปรบมือในในซูมเนี่ยอย่ามาปรบอย่างนี้นะ ให้ตบให้ปรบแบบนี้นะคะใช่ไหมนวรัตน์ก็ใช่ย่อยนะเก่งนะคะวันนี้นะคะภูนทรัพย์ได้ที่สองต้าได้ที่สามครูเข้าใจว่าปัญหาของต้าคือโทรศัพท์แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอยู่ในห้องเราทำได้ อ่าวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเป๊ะนะคะหกสิบนาทีนะคะไม่รวมค่าเทคนิคเนี่ยตัดไปถือว่าประสบความสำเร็จนะคะโอเคค่ะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะขอบใจทุกคนมากนะคะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณครูติดต่อไปคุณครูนี่มีนิเทศโรงเรียนอื่นเหมือนกันพรุ่งนี้แต่ว่า อ่าแต่ว่านะคะคุณครูจะให้งานเราไว้นะคะ โอเค ก็รักษาสุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆค่ะในชุมชนของเราน่าจะ อีกนานนะคะดูจากการประชุมเมื่อวานนะคะพรุ่ง สัปดาห์หน้าไม่น่าจะได้เปิดนะคะแต่การเรียนของเราจะไม่หยุดนะคะลูกอ่ะ ก็สวัสดีอ่าสวัสดีลาคุณครูสุรินทร์ด้วยคุณครูสุรินทร์ยังอยู่นะคะอ่าขอบพระคุณคุณครูมากเลยค่ะอ่าเรนบอกค่ะขอบคุณคุณครูสุรินทร์ก่อนค่ะอันดับแรกขอบคุณก่อนค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะคะอ่าทีนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะ
ครับ
ป่ะ กินข้าวซะเข้าห้องน้ำซะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ